วันนี้มาเข้ากองซีรีส์เรื่อง
KNOCKOUT ครับ
เอาหมัดน็อกล็อกหัวใจครับผม
หัวใจครับ
อันนั้นนำตัวอีกทีว่าใครเป็นใครรับบทเป็นอะไร
ครับ สวัสดีครับกันเนอร์-ณัฐสกรรจ์ ไชยโรจน์นะครับ ในเรื่องรับบทเป็นทันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไนซ์นะครับ บริพัตรจำสัตย์ในเรื่องรับบทเป็นคีนครับ
สวัสดีครับผมเอิร์ธธนกิจครับรับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
สวัสดีครับวิเศษพักใจดีครับรับบทเป็นไม้ครับ
สวัสดีค่ะ แพรลวิภาจิตงวน รับบทเป็นบุ้งค่ะ
สวัสดีค่ะ โจ้ค่ะพลอยยุคนโรจนกตัญญูรับบทเป็นกล้าวค่ะ
ฉากของวันนี้เป็นอะไรครับผม
ฉากวันนี้เป็นการต่อยมวยครับผมระหว่างทันกับไต้ฝุ่นครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่สำคัญในเรื่องเหมือนกันครับ
ใช่
เป็นไงเอาเอิร์ธกับการเป็นไงบ้างมันต้องมาถึงซีนนี้มันต้องเตรียมตัวแค่ไหน
ซีนนี้ต้องเตรียมตัวแค่ไหนผมบอกเลยว่าเตรียมจริงๆมันเตรียมตัวทุกซีนครับพี่เพราะว่ามีแบบว่าต่อยแบบโอ้โห3-4 ครั้งแล้วก็เจ็บทุกครั้ง <laughs> แต่ว่าเจ็บไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ครับแต่ว่าแมตช์นี้ก็เป็นแมตช์สำคัญอีกหนึ่งแมตช์ครับที่ตัวละครมันจะมีความแบบว่าพลิกผันอะไรบางอย่างนะครับยังไงก็ต้องรอติดตามเนาะ
ครับ พูดถึงเรื่องเจ็บตัวกันว่ามันเจ็บตัวอยู่แล้วแหละพี่แบบบางทีมันมีผิดคิวมีอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ตัวแดงกลับบ้านเป็นแผลบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็โอเคก็เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันเป็นฉากแอคชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง ถูก ใช่
จริงๆคือเขาให้เล่นเสมือนจริงหรือเล่นจริงหรือว่าเล่นเอาท่าสวย
จริงๆอ่ะเล่นเสมือนจริงเลยพี่คือถ้าสวยอะเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเหมือนแบบพี่ตีอ่ะเขาต้องการแบบให้ feel แบบ real ๆครับ
ใช่
ก็เลยแบบว่าจะออกหมัดกันจริงมันก็เลยอาจจะมีพลาดกันบ้างหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ส่วนมากก็คือเตะจริงต่อย
ก็เตะจริงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เตะแบบเพิ่มน้ำหนักแรงขนาดนั้นก็อาจจะแบบ
ครับ ใช่ ก็ให้มันแค่แตะๆโดนๆไปอะไรเงี้ย
เป็นมุมกล้องมากกว่า ใช่แต่กันโดน
จริงๆมันมีหลายเทคมันมีการแบบว่า
ครับ
เอาจริงๆเลย
เอาจริงๆเลยเหรอ
มันพลาดไปไงเออ
ไม่ไม่
มีนะ
มีปะ
มันเคยพลาดมัน
มีเหรอ
อ่ะส่วนตัวหรือเปล่าส่วน
เคยพลาดพี่
อ๋อ
มันเคยพลาด
ตัวหรือเปล่า
อ่าเคย
แบบเหมือนตอนนั้นผมเผลอต่อยหน้าพี่ไปรอบนึงอะ
อ่าใช่
อัน
<laughs> แต่
เออใช่ใช่พี่
ยังไงมันเป็นยังไงบ้าง moment เมื่อกี้มันเป็นยังไง
อ่า
ก็มึนๆดี <laughs> แต่ว่าเราก็แบบแสดงต่อเนาะแต่ว่าคือมันไม่ได้ต่อยแบบว่าน้ำหนักมันโดนขนาดนั้นก็แบบแค่เฉียวๆบ้างอะไรบ้างครับ
ครับ ใช่ใช่ ครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นมุมกล้องครับทำให้มันดูสมจริงครับผม
ก่อนหน้านี้มีไปซ้อมมาก่อนนะก่อนที่จะมาถึงวันเนี้ย
ครับจริงๆเรามีซ้อมกันทุกคิวครับก่อนที่เราจะมาขึ้นชกจริงครับผม
มีซ้อม ใช่
เป็นยังไงบ้างมันเหนื่อยนะตอนซ้อมมันแบบมันต้องเอาแค่ไหนพี่ตีอยากได้แบบไหนเพราะเขาชอบเล่นจริง
อ่ะจริงๆอ่ะตอนซ้อมอ่ะ ก็เหนื่อยแต่ตอนถ่ายเหนื่อยกว่า <laughs> เพราะว่าบางครั้งก็มีเพิ่มมุมกล้องบ้างเพิ่มซีนเพิ่มคิวบ้างเนาะมันก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยเออว่ะคือท้าทายความสามารถเนาะ
ใช่ อืม ครับ ใช่ เหมือนที่เรารู้กันว่า
<laughs> การทำงานพี่ตีนะสุดยอด
เวลาที่ถ่ายซีรีส์อ่ะมันก็จะมีรับกว้างรับแคบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ต้องเล่นกันหลาย
ใช่
หลายรอบ
รอบใช่ไหมครับ
หลายรอบแล้วหนึ่งในนั้นคือการเติม
แต่ว่าเวลาเราซ้อมเออ
มันคิวไม่เหมือนเดิมค่ะ
แผล
ใช่
แต่ละซีนเติมลบเติมลบอะไร
ใช่แล้วมันก็ย้อนกลับไปแล้วก็กลับมาอีกรอบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
งงๆอะเนาะ
อันนี้คือเล่าให้ฟังหรือว่าความในใจ
อันนี้
เอ้ยเอ้ย
ระบายระบายระบาย
ระบาย
แอนจะบอกว่านี่คือฉากใหญ่ด้วยฉากใหญ่มันคือเป็นยังไงบ้างเอาคร่าวๆที่ไปที่มาทำไมถึงต้องมีฉากนี้
น่ารัก
จริงๆทุกฉากอ่ะมันมีความสำคัญกับซีรีส์หมดเลยครับก็คือ เหมือนกับเรื่องเนี้ย Knock Out ใช่ไหมครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับนักมวยดังนั้นเนี่ยนักแสดงทุกตัวเนี่ยมันจะมีการเดินทางครับซึ่งการเดินทางของตัวนักแสดงแต่ละคนเนี่ยมันก็จะผ่านสังเวียนมวยเนี่ยแหละครับซึ่งการขึ้นต่อยแต่ละครั้งเนี่ยความรู้สึกของ
เดิมพัน
นักต่อยแต่ละคนอ่ะมันไม่เหมือนกัน
มันไม่ได้เหมือนกันใช่ครับ
ก็ต้องติดตามดูว่าเนี่ยตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP สุดท้ายเนี่ยครับการดำเนินเรื่องของตัวซีรีส์แล้วก็ความรู้สึกของนักแสดงเนี่ยเป็นยังไง
อ่ะอย่างไรบ้างลูกเจ้าของค่ายมาคุมเองข้างเวทีเป็นไงบ้าง
เจ้าของค่าย
อืมที่จริงผมเป็นโปรโมเตอร์ครับใช่ก็ครั้งนี้ก็เป็นการเชียร์ปกติก็เชียร์ข้างสนามอยู่แล้วแต่ว่าครั้งนี้มันเป็นแบบแมตช์ใหญ่ๆเลยแล้วก็เชียร์บางครั้งเชียร์จนเสียงแหบอย่างที่เห็น <laughs> ต้องเชียร์จริงเพราะว่าแบบบางครั้ง
อันนี้คือเชียร์จริงเหรอ ไม่ได้เชียร์การแสดง
ไม่เชียร์การแสดงครับเพราะว่า
โหแล้วเขาลงทุนมากเลยนะ
พี่เขาให้ลุกขึ้นมาแบบ
ใช่เราต้องส่งเสียงไปให้ถึงเขาเขาจะได้แบบมีกำลังใจในการต่อยอะไรเงี้ย
เหมือนเชียร์จริง
แสดงว่าเมื่อเช้าเสียงใสตอนนี้คือเสียงไม่มีแล้ว
ใช่
ก็ด้วยครับ
เออ
<laughs> ใช่ครับ
อยากให้แต่ละคนพูดถึงว่าที่ผ่านมาเป็นไงบ้างหลังจากใกล้ถ่ายทำจะ on air เดือนหน้าแล้ว
อืม
อ่ะเริ่มจากเราก่อน
ๆอุ้ย
ครับเอาพี่โจก่อนเลยครับ
อ้าว หนูดูหนูเป็นอยู่ข้างสนามอยู่เมื่อกี้ที่เขาต่อยกันคือหนูอะสอง
แล้วขยับมาเลยลูก อยากขึ้นไปเอง
ขาไม่ไม่ไม่โอ้ แค่ดูก็พอแล้ว
เออ
<laughs> ก็คือดูกล้ามผู้ชายฉ่ำ
โอ้ย
แล้วก็
4D เหรอ
ดู
พอดี
มันแบบมันใกล้มากแล้วก็ดูแบบหลังคืองงมากเพราะว่าสองคนนี้ต่อยกันแต่หลังกันเนอร์แดงอยู่
เออเป็นรอยใช่
ใช
คนเดียว
มันเป็นรอยนะ
่
ทำไมอ่ะ
ก็เลยถามว่าเป็นอะไรแบบผิวแพ้ง่ายหรือเปล่า
เปล่าคือจริงเอาหลังไปชนกับไอ้นี่ไง
ไม่เขาบอก
ใช่ เชือกข้างหลัง
ใช่
ว่าเขาเป็นแบบผิวคุณหนู
เชื่อ
อ๋อผิวลูกคุณเหรอ
ผิวลูกคุณ
ผิวลูกคุณแพ้ง่าย
เออ
ว่าเอิร์ธเหรอ
อะไร
อุ้ย
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
เอิร์ธไม่แดงเลยไม่หลังเอิร์ธไม่แดงเลย
เอาเกี่ยวอะไรผมอ่ะ เพราะผมไปแดงคิ้วอื่นแล้วไงของพี่ไงผมไปแดงคิ้วอื่นแล้ว
อ๋อโอเคได้เหมือนกันได้เหมือน
เออใช่
ใช่
กัน
ใช่
ได้เหมือนกันได้เหมือนกัน
อัตราเธอ
อ๋อ ถ่ายมาเราถ่ายมาหลาย location มากเรารู้สึกว่าส่วนตัวแพรมองว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยครบรสมากเรามีผจญภัยหูมากมายเราพวกเรานักแสดงทุกคนทำเต็มที่มากเราโอ้ย่อยากให้ผลงานมันออกมาดูดีเราก็ตื่นเต้นแล้วค่ะอยากเห็น
อืม ครบ ใช
มีคนป่วยแล้วนะเพราะว่า location แบบนั้นไม่ค่อยสะอาด
เรื่องละ เออมีคนป่วยแล้ว วันนี้เงียบเลยคุณวิ
คุณวี
เป็นไงบ้างเรา
รู้สึกว่าเป็นซีรีส์ fight ที่สมจริงมากครับ แล้วก็ไปอยู่หน้า location เจอฝุ่นเจออะไรก็สู้กันทุกคนครับ ไม่มีใครร้องโอด่โอยเลยครับ
ใช
ทุกคนลุยกันปิดกองทุกคน
ใช่
ครับ
เลยครับ
จะได้ดูวันที่เท่าไหร่นะพฤษภา
16 พฤษภานี้ครับ
16 พฤษภานี้ครับ
อยากให้ฝากว่าเป็นยังไงบ้างมันจะได้สมคำล่ำลือไหมเพราะว่า trailer มันก็ดูแบบว่า
อื
อืม
น้ำมันมวยเลย
ม
อืม
อืม
เออ
ก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่อง KNOCKOUT หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับก็ตัวละครทุกตัวเนี่ย
ครับ อืม
มีส่วนสำคัญในการดำเนินเรื่องทุกคนเลย
ใช่ทุกคนจริงๆครับ
นะครับผม ก็แม้แต่แบบว่าตัวละครเล็กๆบางตัวเนี่ยที่บางคนอาจจะเห็นว่าโอเคแบบอาจจะโผล่ในตัวซีรีส์เนี่ยน้อยแต่ว่าก็มีส่วนสำคัญในการพลิกเกมของซีรีส์เหมือนกัน
ใช่ใช่
ประมาณนั้นครับ
นุ้ยขนลุก
ขนลุก
บอกเลยว่าแบบไม่มีใครสามารถเดาซีรีส์เรื่องนี้ได้ว่าแบบมันจะไปในทางไหนอะไรเงี้ย
ใช่ มันจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ซับซ้อน
สุดๆครับสุดๆ
ครับ EP 1ก็คือล็อกกรเอาไว้อะไปดูกันว่าเราจะไขกุญแจเมื่อไหร่
เออ
ไปอ่านมาจากไหนเยอะแยะวะ คำคำทรงคำสร้อย
ได้ดูที่ไหนยังไงฝากติดตาม 16 ดูตรงไหนช่องทางไหนบ้าง
ครับเนื่องจากว่าซีรีส์ของเราเนี่ยเป็น WeTV Original นะครับผมก็สามารถดูได้ผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
WeTV แล้วก็ เว็บไซต์ WeTV ครับ
ใช่ครับ
จบแล้วเหรอ จบแล้ว
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็ 16 พฤษภาคมนี้นะครับได้ดูพร้อมกันแน่นอนครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ชื่อเรื่องว่า
ชื่อเรื่องว่า
ย้ำอีกทีหนึ่ง
ต้องมีท่าป่ะมีท่าป่ะท่า
อ่ะ
หมัดน็อกล็อก
ต้องมีท่าด้วย
หัวใจอ่ะ
ส่งเลยไหมเนี่ย
หมัดน็อกล็อกหัวใจ
อันนี้คิดสดๆเลยปะ
โอเค 16 พฤษภาคมนี้ได้ดูกันแน่นอนครับ
แล้วเดี๋ยวมีที่
กับเรื่อง
teaser วันที่ 25 เมษายนป่ะ
อ่าใช่
อ๋อเราจะได้ดู teaser กันก่อน
เราจะมี teaser ออกก่อนนะครับวันที่ 25 เมษายน
ใช่ครับ
โอเค
ใช่รอดู
ผมบอกเลยว่าจัดเต็มครับ
อ่ะอีกรอบไหม
ได้
ครับผม เอา1 2 3 16 พฤษภาคมนี้นะครับได้ดูพร้อมกันแน่นอนครับกับ
มา
KNOCKOUT หมัดน็อกล็อกหัวใจครับ
มาน็อกล็อกหัวใจ ผิดตั้งแต่พยางค์แรก หมัดและ
ทำแค่ทำไม
หมัดเลยอ่ะเมื่อกี้
ร้อนแรงร้อนแรง
ในส่วนนะแล้วครับน้องเข้ากอง
รู้สึกเซ็กซี่ไงไม่รู้ เซ็กซี่
เซ็กซี่ใส่ผ้าคลุม
วิ
เฮ้ย
เปิดนะ
เฮ้ย
ดูกล้องนะครับ
เสื้อคนนั้นน่ะ
ดีครับ1 2 3
ครับ
อ่ะพี่ขอกล้องนี้นะมีความสุขจ้ามีความสุข
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ